ชีวิตฝืนเลือดนักสู้พุ่งแรงกล้า
กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดของ LUMPINEE SUPER FIGHT นะครับและที่นี่คือสนามมวยลุมพินีรามอินทรานั่นเองนะครับสนามมวยแห่งตำนานครับและวันนี้มาถึงคู่ที่ 8 แล้วครับ This is the eighth bout of tonight Iran versus Thailand ขอเสียงปรบมือต้อนรับมุมน้ำเงินก่อนเลยดีกว่านะครับนักชกวัย 23 ปี แน่นอนครับวันนี้หมายมั่นปั้นมือจะย้ำแค้นคนไทยครั้งหนึ่งได้หรือเปล่าครับนักชกจากอิหร่านครับ Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner representing Iran Mehdi Arewade. จะอิหร่านอีกครั้งหรือเปล่า ฟิตซ้อมคนละค่ายครับอันนี้จากเพชรสมานยิม 178 เซนติเมตรครับจากอิหร่านเมดี ออเรวาเด นี่ครับทำความคุ้นเคยกับเวที แล้ววันนี้ต้องเจอนักชกจากประเทศไทยครับเมืองหมอแคนนะครับขอนแก่นนั่นเองนะครับ Ladies and gentlemen, please welcome the red corner representing ขอนแก่น Thailand แม็คนั่ม ซีโร่ทูโร่ยิม นักชกวัย 19 ปีครับ เลือดกำลังห้าวฮะ เอาละครับคู่นี้ใครจะเป็นฝ่ายชัยชนะนะครับ ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับอนุกูลตามศรีรำ
เดินทางมาถึงคู่ที่ 8 แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ในรายการศึก LUMPINEE SUPER FIGHT ส่งเสริมมาตรฐานการแข่งขันการตัดสินนะครับ ในช่วงของค่ำคืนวันนี้ครับคู่ที่ 8 แล้วนะฮะฝ่ายแดงแม็คนั่ม ซีโร่ทูโร่ยิมนะครับเจอกับเมดี้ออแลนด์มาดี้จากอิหร่านนะครับมวยคู่นี้ชกกันในพิกัด 134 ปอนด์ครับ
ก็ยังเป็นนักมวยไทยเจอกับอิหร่านอีกหนึ่งคู่นะฮะ แหมเมื่อสักครู่นี้นี่ ไทยโดนอิหร่านน็อกแค่ยกแรกครับ ส่วนคู่นี้จบแบบไหนครับมุมแดงก็คือแม็คนั่ม 020 นะครับ อายุ 19 ปีนะครับจากอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ สูง 173 เซนติเมตร ชกมา 45 ครั้งชนะ 31 แพ้ 12 แล้วก็เสมอ 2 ครับ ช่วงหลังๆนี้ก็เดินสายชกอยู่ทางภาคอีสานนะครับ ส่วนมุมน้ำเงินครับนี่คือเมดี้ออเลวันดี้ครับนักชกวัย 23 ปีจากอิหร่าน มาจากเพชรสมานยิมครับ สูง 178 เซนติเมตรชกมา 12 ครั้ง ชนะ 8 แพ้ 3 เสมอ 1 นะครับ เป็นอีกหนึ่งนักชกที่มาจากเพชรสมานยิมครับลูกศิษย์ของมาดามกาเต็น
ครับ
ติดตามผลงานครับ
ค่ายเพชรสมานยิมนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายนะครับที่มีนักมวยต่างชาติเนี่ยไปฝึกมวยค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วครับไม่ว่าจะเป็น Family ยิมหรือว่าเพชรสมานยิมก็ตามทีนะครับในการที่ ฝึกสอนเรื่องของมวยไทยให้กับชาวต่างชาติได้เรียนรู้ศิลปะการต่อสู้อย่างถูกต้องถูกวิธีครับ กรรมการผู้ห้ามบนเวทีในคู่นี้นะครับก็คือกรรมการอนุกูลตามศรีรำนะครับ การถ่ายทอดสดในวันนี้ต้องขอขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยโรงเรียนมวยไทยลุมพินีบริษัทอันบินประเทศไทยจำกัดนะครับแล้วก็ทวินสเปเชียลนะครับอุปกรณ์กีฬามวยนึกถึงทวินครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับที่ทำให้เราได้ดูมวยแบบนี้ ก็เป็นสัปดาห์ที่ 2 ที่ต่อกันนะครับสำหรับรายการ LUMPINEE SUPER FIGHT ส่งเสริมมาตรฐานการแข่งขันการตัดสิน ลุมพินีนะครับ
ครับ แล้วก็เรียนย้ำกันอีกนิดนะครับในช่วงระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 ธันวาคมนี้นะครับขอเชิญแฟนกีฬาชาวไทยทุกท่านครับมาร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจ นักกีฬามวยไทยทีมชาติไทยนะครับที่จะทำการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 นะครับโดยเฉพาะมวยไทยเนี่ยจะทำการแข่งขันกันที่เวทีมวยลุมพินีนะครับ มาชมมาเชียร์กันได้งานนี้ดูฟรีครับ
ไหว้ครูสวยงามครับทางด้านแม็คนั่ม ซีโร่ทูโร่ยิมนะครับ สีเสื้อของเขา
การผ่านมวยถือว่าผ่านมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ45 ไฟชนะ31แพ้12แล้วก็เสมอ2นะครับในขณะที่เมดี้นี่ นะครับ ชกมานี่ก็12 ไฟนะครับ ชนะ8แพ้3แล้วก็เสมอ1นะครับ
ไหว้ครูเสร็จแล้วครับ ทางด้านแม็คนั่ม
เมดี้จะได้เปรียบรูปร่างสูงกว่าเล็กน้อยนะครับ สูงกว่า5เซนติเมตรอ้าว
อายุต่างกัน4 ปีนะครับแม็คนั่มจะน้อยกว่านะฮะแต่ว่าเรื่องของประสบการณ์นี่ก็ได้เปรียบครับชกมามากกว่า
ครับ
ยกที่1ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับคู่นี้ จะมีนับมีน็อกให้เห็นอีกไหม
วันนี้นักมวยไทยเจอกับนักมวยอิหร่านเนี่ยมี3คู่ด้วยกันนะครับ นอกเหนือจากคู่ของศิลาลิศกับโซฮานแล้วแม็คนั่มเจอกับเมดี้แล้วก็คู่ต่อไปล่าฝันเจอกับมาจิสเซเดลี่นะครับ จากนักมวยจากอิหร่านเช่นกัน
เอาละครับยกที่1ครับนี่คือคู่ที่8ของรายการครับ LUMPINEE SUPER FIGHT
ยกที่1เริ่มขึ้นแล้วครับฝ่ายแดงแม็คนั่มฝ่ายน้ำเงินเมดี้ ดูครับดูลีลาของแม็คนั่ม แม็คนั่มนี่แหมเป็นชื่อปืนเลยครับว่างั้นเถอะนะฮะดูว่าวันนี้จะดุดันเหมือนชื่อหรือเปล่า
ขยับเดินครับแม็คนั่มตัวจะเล็กกว่าครับ ก็ประสบการณ์ดีกว่าครับแข้งซ้ายสาดไป เมดี้ขยับครับดูว่าจะได้ต่อยหมัดไหม แม็คนั่มเตะขาครับ ซ้ายอีกที
นะ ซ้ายยังโดนไม่เต็มว่างานอ้าว ยังหาเหลี่ยมหาช่องหาจังหวะเข้าทำกันอยู่เน้นเจาะ ยางไปทีนึงยังเฉย
พยายามต่อยหมัดครับเมดี้แต่ว่ายังไม่โดน ฮุกซ้ายอีกที เน้นหมัดนะครับนักชกอิหร่านส่วนมากนี่ก็จะ เน้นไปที่หมัดซะเป็นส่วนใหญ่ครับ ส่วนแม็คนั่มนี่ก็อาวุธมวยจะครบเครื่องกว่าครับศิลปะมวยไทย แข้งขวาครับแล้วโดนเกี่ยวล่างล้มลงไป
แม่ลูกนี้นี่ทำได้สวยครับเมดี้ แม็คนั่มลุกขึ้นมาเน้นแข้งซ้าย ซ้ายหน้านี้ต้อง ถือว่าเป็นการ สกัด นะครับ สกัดการบุกของคู่ต่อสู้ไปก่อน แต่ก็ต้องระวังหมัดของเมดี้ให้ดีครับ รูปเกมยังคู่ขี้สูสียังไปกันไม่กันหมัดดีในออกต่อยแต่ละทีที่ได้เสียวตลอดนะครับเมดี้ แม็คนั่มนี่ต้องระวังนะครับ
ก็แข้งดีนะแม็คนั่ม เตะได้2แข้ง2กาเลยอ่ะแม่จังหวะนี้ ไปเสียหลักล้มเองครับไม่โดนอะไร ขยับเข้าไปครับ แม็คนั่มมีแข้งขวาครับเกี่ยวแล้วโอ้โหแข้งนี้เฉียวไปนิดเดียวครับ เตะไม่โดนครับ แม็คนั่มดักแทง เด้งตีอีกทีหนึ่ง
เริ่มเน้นหมัดมากขึ้นแล้วครับเมดี้โอ้โหมาแล้วครับโอ้โห โอ้โหต้องขอกอดหน่อยแม็คนั่มต้องขอกอด
โอ้โหโดนหมัดนี่วูบวาบครับ
โอ้โห
โอ้โดนหมัดแล้วมีอาการครับ แล้วครับเป็นโอกาสของ เมดี้แล้วครับจะปิดเกมได้เลยไหมครับทุบทุบทุบ เกี่ยวล้มลงไปครับ หมดยกที่หนึ่ง โอ้โหกองเชียร์ของแม็คนั่มนี่หายใจไม่ทั่วท้องครับ โดนหมัดแล้วมีอาการ คือต้นยกนี่ออกแข้งได้ดีเลยนะครับ
ใช่นะครับแต่ว่าปะทะไปแล้วนี่หมัดของเมดี้ต่อยแล้วมันเริ่มเข้าเป้าบ้างเริ่มจับเป้าได้ นี่ครับโอ้โหลูกนี้เล็งก้านคอ โดนไม่เต็มนะครับเนี่ยฮะ ไปกวาดลูกนี้สวยงาม นี่ครับเริ่มเน้นหมัดมากขึ้นแล้วนะครับเมดี้ ต่อยนี่ครับต่อยลำโตแล้วขึ้นบนมีอาการให้เห็นแล้วครับ โดนเคาะเข้าไปนี่โอ้โห มีการบ้านเยอะแล้วนะฮะงานนี้แม็คนั่ม จะแก้เกมอย่างไร
ยกที่2ครับทีมงานของเมดี้ก็ นี่ฮะติวเข้มครับ แหมระบบหายใจยังสบายๆนะ ส่วนฝั่งของ แม็คนั่มเองครับ คุณ กล้าเมืองเพชรนะครับติวเข้มที่มุมแดง
ยังยิ้มได้ โอ้โหครับ การถ่ายทอดสดในวันนี้ครับต้องขอขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยนะครับ โรงเรียนมวยไทยLUMPINEE บริษัทอันบินประเทศไทยจำกัด ทวินสเปเชียลครับอุปกรณ์กีฬามวยนึกถึงทวินสเปเชียลนะครับวันนี้ก็มี ลองเพลินนะครับ เจ้าหน้าที่ของการกีฬาแห่งประเทศไทยมาร่วมชมการแข่งขันอยู่ด้วย
เชื่อว่ายกนี้เมดี้ก็คงจะเน้นหมัดเหมือนเดิมครับอาวุธที่เขา ทำได้ดีครับ ส่วนแม็คนั่มดูว่าจะ ป้องกันหมัดได้ไหมในยกนี้
ครับ ยกนี้จับตาดูให้ดีครับท่านผู้ชมครับ จะรอดหรือไม่รอดสำหรับแม็คนั่มหลังจากที่ยกที่ผ่านมาโดนหมัดแล้วเริ่มมีอาการให้เห็นนะครับ ยกนี้จะแก้อย่างไร
นี่ฮะสวมหมวกกันน็อกแน่นเลยครับซ่อนคางครับ มีแข้งขวาครับแม็คนั่ม
นี่ครับ มาเอาละครับเริ่มขยับเข้าหามากขึ้นกว่าเดิมกระชับพื้นที่เข้ามาแล้วครับเมดี้หมัดมาอีกแล้ว โอ้โหต่อยแต่ละทีนี่ได้ลุ้นได้เสียวตลอดครับโหนขึ้นมาครับถอยเททิ้งเลย
โอ้โห แข็งแรงครับ เมดี้ครับ ขยับเดินต่อ ขยับยับขยับ เอาละครับเข่ากับหมัดครับ ดักแทงได้สวยเหมือนกันครับแม็คนั่มแต่ว่ามาอีกแล้วครับหมัดของเมดี้แล้วก็โดนปัดล้มลงไป หลักไม่ค่อยดีครับล้มลงไปหลายครั้ง เมดี้ลุยต่อครับ หรือว่า เตะแล้วโหนครับแต่ก็โดนยกเททิ้งลงไปอีกครั้งหนึ่ง
นะ โดนเข้าไปแบบนี้บ่อยๆนี่ไม่ไหวนะไม่ดีนะครับแม็คนั่ม อ้าว ดูว่าจะแก้อย่างไร
ขยับเข้าไปครับ แข้งขวาครับ วงในจังหวะนี้ศอกครับแหมอาวุธแกครบเครื่องดีจริงๆฮะ โดนปัดล้มลงไปบ้างครับเหลี่ยมของแม็คนั่ม
ลุกขึ้นมาครับเมดี้ เดินเข้าหา มาเรียกว่าหมัดนี่เกร็งแน่นเลยครับอุ้ยไม่โดนเฉียวไปนิดเดียว แม็คนั่มทำไงครับแม็คนั่มเตะขวาโต้โอ้โหโดนหมัดเข้าไปครับ เจอล่างสลับบนขึ้นไปยังทนได้ แม็คนั่มโดนลำตัวอีกแล้วอุ้ย
โอ้ดูฮะโดนท้องทีไรนี่แกก็ งอทุกทีครับแม็คนั่มแต่ว่าก็ยังมีแข้งโต้อยู่นะฮะอ้าวเอายังไงหันมองเวลา เอายังไงดีครับโดนหมัดแต่ว่าแข้งซ้ายยังมีโต้ครับ ทุบครับเมดี้ทุบ จังหวะนี้ลากมาต่อยครับโอ้โหแม่ติดเชือกครับ ศอกอีกทีโอ้โหเคงโคงเคงงนเงินงนเงินไหวไหมไหวไหมครับไหวไหมครับโอ้ตอนนี้นี่ ต้องกอดเอาไว้ครับทางด้านแม็คนั่ม
โอ้โห อาการไม่ดีครับอาการไม่ดีแม็คนั่มโดนเข้าไปนี่หลายขนาดเลยทีเดียวครับตอนนี้เป็นโอกาสทองของเมดี้แล้ว เมดี้ก็เล็กไม่สุดนะครับอ้าวมาอีกแล้วครับโค้งท้าย ของยกที่2
ต้องกอดเอาไว้ครับแม็คนั่มครับเอาตัวรอดให้ได้ก่อนครับ โดนหมัดไปเยอะทำท่าไม่ดีครับ ก็อยู่ที่เมดี้ครับจะเร่งได้สุดหรือเปล่าครับจะเช็คบินได้ไหม หมดยกซะก่อนครับ โอ้โห
ครับนี่เป็นภาพช้าในยกที่ผ่านมาครับเตะแล้วขึ้นโหนโหนแล้วโดนจับเททิ้งเลย
ไฟลุกโชนได้ร้อนแรง ไม่มีวันแพ้ แม้โดนแทง
นี่ครับโดนเข้าไป2ครั้งนะครับยกนี้
ลุกขึ้นยืนท้าชะตา
แม็คนั่ม
ไม่มีถอย
จังหวะบุกนี่ยังเน้นหมัดได้น่ากลัวนะครับมีล่างสลับบน ต่อยลำตัวแล้วขึ้นบนแบบนี้นี่โดยเฉพาะลำตัวนี่โดนแล้วมีอาการจุกให้เห็นเลยครับ
ตายก็ไป คำรามดัง สู้ไม่ถอย หัวใจเหล็ก ไม่เคยล้ม
ก็พยายาม ติวเข้มครับทีมงานครับ มี นางแว่นบางเขนครับแล้วก็ คุณก้าเมืองเพชรนะครับติวเข้มอยู่ที่มุมแดง
นี่ครับในขณะที่เมดี้ครับดู ฟัง ทางทีมงานเทรนเนอร์ติวเข้ม ยังสบายๆอยู่ครับ เอาละครับยกที่3ครับเหลืออีกยกเดียวครับท่านผู้ชม ดูว่าทางแม็คนั่มจะพลิกเกมได้หรือเปล่า
ก็ต้องปรับแผนสู้นะครับ2ยกที่ผ่านมาถอยเยอะไปหน่อยครับ
นั่นแหละครับ
พอถอยแล้วโดนหมัดก็แหมมันเป็นเปิดโอกาสให้ทางด้านเมดี้ได้ต่อยได้ถนัดนะครับ นี่ฮะเดินต่อยเดินตัดลำตัวสลับใบหน้าครับ ดูยังชกแผนเดิมครับโอ้ยหมัด แลกกับแข้งครับ ทีครับ ยังต่อยได้อยู่ครับทางด้านเมดี้ ส่วนแม็คนั่มก็รอจังหวะดักเตะเหมือนเดิมครับตัดลำตัว แข้งซ้ายครับแม็คนั่ม
ต้องออกอาวุธให้ มากกว่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแข้งหรือจะเป็นเข่าก็ตามทีครับสำหรับแม็คนั่ม
ขยับเข้าไปครับเบียดเข้าไป จังหวะนี้ แข้งซ้ายครับ เตะขาครับ ต่อยหมัด แม็คนั่มก็ยังชกแผนเดิมเลย
ใช่นะครับถอยทรงถอยอย่างเดียวครั้บโอ้
โอ ยนั่นแหละครับ
โห
ก็โดนสะสมมานานครับตั้งแต่ยกต้นๆครับ นี่ฮะกรรมการยุติเลยครับโอ้โห โดนตัดลำตัวนี่มันสุดจะทนครับ
ตุบเดียวครับเรียบร้อยเลย ว่า เนี่ยฮะสะใจเลยครับเมดี้ โดนเข้าไปนี่แล้วก็ค่อยๆทรุดลงไปครับโอ้ยมันจุกเสียดไปหมด
ไฟลุกโชนได้ร้อนแรง
นี่ครับเจอซ้ายเข้าไปครับ โอ้โหทรุดลงไปนั่งเลย
ไม่มีวันแพ้ แม้โดนแทง ลุกขึ้นยืนท้าชะตา ไม่มีถอยไม่หวาดกลัว เลือดนักสู้ ไหลในใจ ไม่มีถอย
สุดยอดจริง ๆ ครับแหมวันนี้ต้องบอกว่านักชกจากต่างชาตินี่ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาครับ และผู้ชนะในไฟต์นี้ The winner by knockout blue corner Mehdi Arewadi from Iran เอาชนะแม็คนั่ม ซีโร่ทูโร่ยิมจากขอนแก่นประเทศไทยไปได้นะครับ ในยกที่ 3 ครับ 1 นาที 2 วินาที